อะไรเรียนภาษาจีนมาตั้งนาน 以为ยังใช้ไม่เป็นอีกเหรอ 以为คือคำเชื่อมนะครับ 以为ก็คือคิดว่าจุดๆๆ以为แล้วก็จุดๆๆนะครับคิดว่าอะไรบางอย่างเนาะตัวอย่างเช่น你要走了吗我以为你还有时间你要走了吗我以为你还有时间อ้าวคุณจะไปแล้วเหรอฉันคิดว่าคุณยังมีเวลาอยู่นะครับก็คือไว้เป็นตัวเชื่อมตรงกลางว่าบางอย่างนะครับอาจจะเกิดขึ้นและคุณคิดว่ามันน่าจะเป็นยังไงก็คือใช้คำว่า以为ตัวอย่างเพิ่มเติม需要给钱吗我以为是免费的需要给钱吗我以为是免费的อ้าวมันต้องเสียเงินเหรอฉันคิดว่ามันฟรีซะอีก你还单身吗我以为你成家了你还单身吗我以为你成家了อ้าวคุณยังโสดอยู่เหรอฉันคิดว่าคุณแต่งงานแล้วซะอีกลองไปใช้ดูนะครับคำไหนที่คุณยังไม่รู้คอมเมนต์บอกมาเดี๋ยวผมจะมาช่วยไขคำตอบนะครับส่วนใครที่อยากจะเรียนคอร์สพูดจีนนะครับเน้นพูดเน้นฟังกับคนจีนแท้ๆอย่างผมนะครับเดือนหนึ่งเรามีการเรียนการสอน20ชั่วโมงด้วยกันนะครับสมัครครั้งเดียวนะครับยิ่งถ้าคุณเห็นจากคลิปนี้ครับสมัครมาจะเป็นราคาพิเศษด้วยจ่ายเพียงครั้งเดียวคุณสามารถอยู่ในคอร์สเรียนแบบนี้กับผมนะครับได้ตลอดชีพเลยเอกสารการเรียนทุกอย่างมีให้พร้อมนะครับสามารถสมัครเข้ามาแล้วก็เริ่มเรียนได้เลยครับ